สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ผม Red เดินเข้าป่านะครับ ตอนนี้นะผมก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแห่งหนึ่งแล้วนะครับ พี่ๆครับนี่นะ วันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆนะครับ ไปนอนยังสถานที่ที่ผมเจอคนนะครับ คล้ายๆ ผีกองกอยนะครับ ผมเห็นว่ามันเนี่ยกระโดดขาข้างเดียวนะครับ กระโดดขาข้างเดียวเข้าไปในป่านะครับ ผมหาส่องไอ้คืนนั้นเนี่ยผมหาส่องยังไงหาส่องทั้งคืนนะครับ หาส่องยังไงก็หาส่องไม่เจอนะครับ ซึ่งผมบอกนะตรงนี้เลยนะผมไม่ได้เจอแค่คนเดียวนะครับ ผมลองให้เพื่อนเบสลองมานอนดูแล้วนะครับ เพื่อนเบสก็ ไปเจอเหมือนกันพี่ แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นผีกองกอยหรือว่าเป็นคนนะครับ เพราะว่าผมเห็นมันกระโดดขาข้างเดียวนะครับ ตัวเนี่ยคือดำเมี่ยมเลยนะครับพี่ๆครับ นะวันนั้นเนี่ยผมเจอเนี่ยผมแทบไม่กล้านอนเลยเอานี้ดีกว่าพี่ๆนะ ก็ต้องบอกพี่ๆนะครับ ตอนนี้ผมมาเนี่ยเย็นมากแล้วนะครับ ผมนะ นี่เลยพี่ๆดูบรรยากาศสักหน่อยนะครับ ผมมาเนี่ยเย็นมากแล้วนะครับ เนื่องจากผมเนี่ย กินข้าวมาจากบ้านมาแล้วนะครับทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ๆครับ ก็ ผมมาประมาณ3 โมงได้พี่มาถึงนี่ก็6 โมงแล้วนะครับ เดินทางไกลมากนะครับ ประมาณ3 ชั่วโมงได้เดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย ผมคิดว่า ก็ใกล้จะถึงแล้วนะพี่ๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราลุยกันเลยครับผม โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมายังจุดหนึ่งแล้วนะครับผม นะ นี่เลย วันนี้ผม เดินทางมาคนเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอขึ้นดูยอด ดูวิวข้างบนหน่อยนะครับ วิวน่าจะสวยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้พี่ๆตอนนี้เย็นมากแล้วนะครับ มองแทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ เฮ้ย เหนื่อยมาก ข้างหน้านู่นอีกหน่อยนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผม ครับพี่ๆครับตอนนี้ ผมเดินได้มาอีกสักพักหนึ่งแล้วนะครับพี่ๆครับ เหงื่อผมตอนนี้ เต็มแล้วนะครับ เหนื่อยมากเอาตรงๆเลยพี่ๆ โอเค นี่เลยพี่ สถานที่ตรงนี้นะครับ ผมมาทีไรผมเจอดีทุกทีเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับพี่ๆเนี่ยอาจจะมองว่ามัน ไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าผมผูกเปแล้วก็ ผมผูกเปบนต้นไม้นี่นะครับผม คาดว่าเนี่ยมันก็สูงพอสมควรเลยนะพี่ๆนะ โอเค ผมเนี่ยได้เก็บของไว้ตรงนี้แล้วนะครับตอนที่เพื่อนเบสเนี่ยมา นอนตรงนี้นะครับผม ได้ ฝากเพื่อนเบสเนี่ยเอาของมาเก็บไว้ผมแล้วนะครับ ไม่แน่นะครับพี่ๆครับวันนี้เนี่ย ผมอาจจะทำกับข้าวนะครับเพราะว่าช่วงดึกเนี่ยเราไม่แน่ใจนะว่าเราจะหิวกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะพี่ๆนะนี่เลย หินก้อนนี้เลยนะครับผม อ๋อข้างในเนี่ยแตกแล้วนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะมีเหมือน ต้นโพหรือว่าต้นไทร อ๋อต้นโพนะพี่ๆนี่นะเกาะติดตรงนี้เลยนะครับ โอ้เหนื่อย แล้วก็ นี่นะเกาะติดหมดเลยนะครับก็ต้องบอกพี่ๆก่อนนะครับว่ามันก็สูงนะพี่ๆนะไม่ใช่ไม่สูงนะครับนะมันก็สูงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยผม เดี๋ยววันนี้ยังไงค่อยว่ากันนะครับว่าเราจะทำกับข้าวกันหรือเปล่านะครับ โอเค ครับทุกคนตอนนี้มืดแล้วนะครับผมได้ขึ้นมาข้างบนได้สักพักแล้วนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ ทำการถ่ายนะครับผม นะนี่เลยพี่ส่วนสูงนะครับ ไม่ใช่ไม่สูงนะครับสูงเอาเรื่องเลยนะ รองเท้านู่นผมก็ถอดไปด้านล่างนะครับผม ก็ผมผูกเปก็ประมาณนี้เลยนะครับนะก็ ไม่สูงมากนะครับแต่ว่าพื้นดินเนี่ยมัน ก็คือยังไงอะมันก็สูงเอาเรื่องอยู่นะพี่นะ ก็พวก สัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์ มีพิษพวกเนี้ยยากนะครับที่จะมา ทำร้ายเราตอนเรานอนนะครับ นะ ตอนนี้เนี่ยมืดแล้วพี่ผมไม่ได้ทำกับข้าวนะครับผมสรุปแล้วนะครับ นะก็ต้องอดกันไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เช้าเนี่ย ผมเนี่ยต้องรีบเดินทางกลับเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ถ่ายทำให้พี่ๆได้ชมกันด้วยนะ ก็คืนนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็อีกสักพักผมจะเข้านอนแล้วนะครับ นี่เลยพี่บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผม รอบนี้ผมมาเงียบจังครับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ นี่นะพี่ๆเดี๋ยวไปดูรอบๆนะครับ นี่นะ ก็ยากนะครับที่สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจะขึ้นมานะครับ เฮ้ย อะไรวะ พี่ๆได้ยินกันไหม พี่ๆได้ยินกันไหมเอ่ย เสียงอะไรไม่รู้พี่ อะไรวะ นั่งตั้งนานไม่ได้ยินสักทีนึง มาได้ยินอะไรตอนนี้วะเนี่ย เสียงกระโดด ตุ่มตุ่มตุ่ม ถ้าพี่ๆฟังกันดีจะได้ยินนะ เสียงมันอยู่ตรงไหนเอ่ย พี่ๆฟังกันดีๆนะครับ มันมีเสียงกระโดด อยู่ในป่านะครับผม นะ ตัวอะไรกระโดดวะพี่ เสียงดังมากดังตบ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  ไม่รู้จะเข้ากล้องหรือเปล่านะครับ นะ ฟังกันนะครับ มันดังตรงไหนครับ เอาอีกแล้วคลิปนี้ เสียงมันดังจากตรงไหนเอ่ย ฟังนะครับผม มันดังหลายรอบมาก ได้ยินกันไหมเอ่ย คือมันจะดังหลายรอบไปนะ ทีแรกผมกะว่าจะไม่คิดอะไรแล้วนะครับ แต่มันดังหลายรอบมากๆเลยนะครับ เฮ้ย เสียงใครคุยกันวะ เสียงคุยมาพร้อมเสียงกระโดด เสียงคุยด้านล่างนู่น เสียงกระโดดบริเวณนี้นะครับ แต่ผมหาส่องยังไงก็หาไม่เจอ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ซูมก่อน อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตัวดำเมี่ยมเลย กระโดดกระโดดนั่นน่ะ กระโดดขาเดียวด้วยนะพี่ เฮ้ย ไหนวะเนี่ย เฮ้ย พี่เห็นกันไหมเอ่ย ผมถ่ายให้เห็นชัดๆเลยนะเมื่อกี้ ตกใจจริงพี่เมื่อกี้ มันเข้าไปในป่าแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนพี่ ตอนนี้มันเข้าไปในป่าแล้วนะครับ เดี๋ยวหาวิธีกัน เอาไงดีวะ ตัวมันอะคือคล้ายกองกอยมากเลยครับพี่ เคยเจอในหนังนะครับผม เจอครั้งแรกจริงๆเนี่ย เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แต่ไม่เห็นเต็มๆเหมือนอย่างนี้นะ คือเมื่อกี้ผมเห็นตรงเนี้ย มันกระโดดกระโดดกระโดด ตอนนี้คือหายเข้าไปในป่าแล้วนะครับผม ตอนนี้เสียงเงียบไปแล้วนะครับแต่ว่าลมอะไรมาไม่รู้นะครับแรงมากเลยนะครับ มาจากด้านนั้นนะครับ จะนอนหลับไหมครับนี่ คืนนี้ก็เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยนะครับ เดินไปเดินมากลัวตกเหมือนกันเฮ้ย ยังไงก็อย่ามาทำร้ายผมเลยนะครับ ผมแค่อยากมาพิสูจน์สถานที่นะครับผม อย่ามาทำร้ายผมนะครับ พี่ๆได้ยินกันไหม มันมีเสียงคุยจากด้านล่างครับผม นั่งทำใจแป๊บนะครับพี่ ตอนนี้ สติจะแตกเอานะครับ โอเคครับพี่ ตอนนี้เสียงเงียบไปแล้วนะครับ ขอนั่งทำใจกันพักหนึ่งนะครับ เจอหรือว่าไม่เจอเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเจอผมก็จะลุกขึ้นมาถ่ายนะครับแต่ถ้าไม่เจอเนี่ย ผมคงไม่นอนอยู่ดีนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ คืนนี้ยังไงยังไงผมก็ไม่นอนเด็ดขาดนะครับขอพูดนะตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ ถ้าเจออะไรในคืนนี้ผมจะถ่ายนะครับถ้าไม่เจอยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ทุกคนครับ ผมนะครับนั่งได้พักเดียวนะครับ เสียงมันมาอีกแล้วนะครับผม มันมีกี่ตัวไม่รู้นะพี่ ดังแบบล่อนป่าเลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมออกไปดูหน่อยนะครับ แต่ผมจะไม่ออกจากที่พักนะครับผม มา พี่ๆคอยสังเกตนะครับ เสียงมันดังหลายรอบมากทางด้านโน้นนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ ไม่เห็นตัวเลย เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง เจอกันไหม เฮ้ย ผมซูมสุดแล้วนะครับ ตัวอะไรวะ มันตัวอะไรอะพี่ กองกอยหรือเปล่า สติแตกจริงพี่ รอบนี้คือยอมรับเลยนะครับ อย่ามาทำอะไรผมเลยนะครับผม ผมมาพิสูจน์สถานที่นะครับ คืนนี้ผมก็ต้องรอดูนะครับ ยังไงยังไงผมไม่นอนเด็ดขาดนะครับ ขอพูดไว้นะตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่นอนเด็ดขาดนะครับผม ครับ ถ้าเจอผมจะถ่ายให้เห็นชัดๆกันเลยนะครับ แต่ถ้าผมถ่ายผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วพี่ๆที่ชมกันอยู่นะครับ ผมอยากให้วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับ พี่ๆครับ ว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงนะครับ นะ แถวนี้เนี่ยมันมีสัตว์ป่าเยอะมากนะครับพี่ หมาปงหมาป่าก็มีนะ หมาป่าเนี่ยจะอยู่ด้านนู่นนะครับ มีนะครับผม พี่ๆครับ กำลังจะปิดคลิปเลยนะครับ เสียงดังเข้ามาใกล้ผมอีกแล้วนะครับ มันดังตรงไหนวะ กำลังจะปิดคลิปเลย เสียงกระโดดมันดังแล้วดังอีกดังแล้วดังอีก ยังไงก็ตามนะครับคืนนี้ผมไม่นอนเด็ดขาดนะครับ มาอีกแล้วนะครับ เสียงมาอีกแล้วนะครับ คือเสียงกระโดดเนี่ยมาพร้อมลมเลยนะ โอเคพี่ ถ้าคืนนี้เนี่ยผม เจออะไรอีกผมจะลุกขึ้นมาถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าผมไม่เจอก็ไว้เจอคลิปหน้านะครับ ถ้าเจอเนี่ยลุกขึ้นมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าคืนนี้ผมคงจะไม่ได้นอนแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปผมนะครับผมฝากนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดด้วยการกดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ก็นั่นแหละครับใครที่ชอบคลิปแนวลุ้น แนวหลอนเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะครับอยากให้ผมไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะไปนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ผมต้องเอาตัวรอดจากสถานที่ตรงนี้เนี่ยให้มัน ได้นะครับผม เดี๋ยวไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ